สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปเนาะวันนี้พรรณภานะคะ ขออนุญาตนะ มาเตือนภัยนะคะ ให้กับทุกท่านนะที่ เข้ามารับชมนะคะ วันนี้มีเรื่องเตือนภัยนะคะ กลุ่มมิจฉาชีพเนาะว่าเขามีแนวทางยังไงนะคะ มิจฉาชีพเนี่ยตอนนี้เยอะมากนะคะ และเขาก็มีวิธีการนะคะ มีกลโกงวิธีการนะคะ การทำให้เราหลงเชื่อเขา และนี่คืออีกหนึ่งวิธีการนะคะ ซึ่งพรรณภาเจอมาเมื่อเช้านี้นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ สายแรกของเช้านะคะ วันนี้ก็คือมิจฉาชีพเลยนะคะ ก็กลโกงเนาะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันนะคะสำหรับ ท่านที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้านะคะ ก็ช่วยแชร์ไปแล้วก็บอกข่าวไปนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ได้ถูกหลอกนะคะพรรณภาก็เอามาแชร์ให้ทุกท่านได้รับชมอีกหนึ่งวิธีการ ก็คือ สายที่โทรเข้ามานะคะ จะเป็นเบอร์แปลกเนาะก็พรรณภาก็ทำการรับสายนะคะ แล้วมิจฉาชีพก็จะบอกว่าพี่บีสวัสดีค่ะ แน่เทคนิคอีกหนึ่ง ข้อนะคะ คือมิจฉาชีพรู้ด้วยนะคะว่าชื่อบีนะคะ รู้ด้วยนะคะว่า ชื่อบีนะคะอ่ะ สวัสดีค่ะพี่บีจำหนูได้ไหมว่าหนูเป็นใครนะคะหนึ่งเราก็จะถ้าคนแบบไม่คิดอะไรเยอะนะคะ ก็จะบอกพรรณภาก็บอกไปอ๋อน้องไก่ใช่ไหมคะเสียงเหมือนน้องไก่นะก็เลยบอกไปเอ๊ะน้องไก่ใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะใช่ค่ะพี่พอดีหนูเปลี่ยนเบอร์ใหม่ รบกวนพี่บันทึกเบอร์หนูไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวว่างๆโทรมาคุยกันเล่นนะเขาก็จะบอกอย่างนี้ก็คือจบไปนะคะพรรณภาก็ทำการบันทึกไว้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีเบอร์ที่โทรเข้าเนี่ยเบอร์ที่แปลกๆเนี่ยจำนวนเยอะเนาะหลายเบอร์นะคะ แล้วก็บันทึกชื่อ ว่ามิจฉาชีพไว้เลยนะคะ ก็คือเตรียมพร้อมเลยว่าพรุ่งนี้แน่นอน มิจจะต้องโทรมาแน่นอนค่ะ ก็เดี๋ยวไปชมคลิปเลยนะคะ ตามคลิปเลยนะคะ ที่จะปรากฏเลย ฮัลโหลค่ะ
คะพี่บีไปไหนอ่ะ
อ๋อ อยู่บ้านค่ะ ว่าไงคะค่ะ ใครอ่ะ
พอดีหนูมีเรื่องจะรบกวนหน่อยค่ะว่างคุยไหมคะ
ค่ะว่า
พอดีหนูออกมาซื้ออะไรนะคะ
อ๋อ อ๋อน้องไก่เหรอ น้องไก่เหรอ
ใช่ค่ะ
เออว่าค่ะ
เออพอดีหนูมาซื้อของข้างนอกแล้วเอาเงินสดมาไม่พอเนี่ยหนูว่าจะขอรบกวนเงินโอนจ่ายค่าของให้หนูสักแป๊บหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวไม่เกินเที่ยงหนูไปทำแอปธนาคารแล้วจะรีบโอนคืนให้ค่ะพี่
ค่ะ เท่าไหร่คะ
มันขาดอยู่5,000ค่ะพี่
5,000เหรอ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวบอกหมายเลขเดี๋ยวนะบอกหมายเลขบัญชีมานะคะ
เดี๋ยว มาขอเลขเดี๋ยวมาขอเลขบัญชีทางร้านแล้วหนูโทรไปอีกรอบนึงได้ไหมพี่
อ๋อได้ได้ค่ะได้
โอเคจ้ะจ้ะ
ค่ะค่ะ ค่ะพี่บีเตรียมไว้แล้ว
319
319
308
308
7262
7262มีชื่อร้านไหมคะ
ชื่อร้านว่านายนครินทร์นะพี่ธนาคาร UOB
U O B นาย
ใช่ค่ะ
นายอะไรนะ
นายนครินทร์ลาวแก้ว
นครินทร์ลาวแก้ว
ใช่ค่ะพี่ลองทวนเลขบัญชีให้ฟังหน่อย
ค่ะ319 308 7262เนาะนายนครินทร์รามแก้วเนาะธนาคารอยู่
ค่ะ ลาว
ละ
ลาวแก้ว
ลาวแก้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะขึ้นอยู่เนาะไม่น่าจะมีปัญหา
ใช่ โอเคถ้ายังไงพี่โอนมาแล้วโทรมาบอกหนูด้วยนะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้เบอร์มาแล้วนะคะเป็นเบอร์บัญชีตามนี้เลยที่มิจฉาชีพบอกเราแล้วก็ชื่อนะคะขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมุติชื่อนี้นะคะถ้าคุณเป็นมิจฉาชีพจริงนะคะคุณก็ชื่อนี้นะคะบอกไปเลยนายนครินทร์ลาวแก้วนะคะคือมิจฉาชีพถ้าคุณเป็นมิจฉาชีพนะแต่ถ้าคุณไม่ใช่มิจฉาชีพใช่ไหมคะชื่อนี้ของคุณนะคะถ้าคุณรู้นะถ้ายังไง คือถ้าใครรู้จักคนชื่อนี้นะคะถ้าคุณไม่ใช่มิจฉาชีพนะคุณต้องไปแจ้งความนะคะว่าคุณโดนมิจฉาชีพเอาชื่อคุณหรือหลอกคุณไปใช้นะคะหรือคุณอาจจะเป็นบัญชีม้าให้กับมิจฉาชีพก็ได้นะคะสำหรับชื่อนี้พรรณภา search แล้วนะคะ search เข้าไปใน Google แล้วนะเขายังไม่มีคดีนะคะยังไม่ขึ้นหน้านะชื่อนี้ยังไม่เป็นมิจฉาชีพแบบขึ้นหน้าหนึ่ง <laughs> คือชื่อนี้พรรณภาค้นหาแล้วไม่เจอนะคะไม่เจอการเป็นมิจฉาชีพหรือโจรไม่เจอข้อหาใดๆนะคะยังไม่เจอแต่ว่าถ้าหลังจากนี้ถ้าคุณไปหลอกใครได้เขาอาจจะไปแจ้งความหรืออะไรก็อาจจะขึ้นสำหรับชื่อนี้เนาะก็ บางทีมิจฉาชีพเขาก็เก่งขึ้นไหวตัวทันโดยที่ไม่ใช้ชื่อซ้ำๆนะคะ ถ้าเกิดคุณบริสุทธิ์คุณก็ต้องไปแจ้งความนะคะชื่อนี้เนาะว่าคุณโดนมิจฉาชีพนะคะเอาชื่อบัญชีคุณไปหรือคุณจะเป็นบัญชีมาให้กับมิจฉาชีพนั่นเองนะคะก็สำหรับวันนี้เนาะพรรณภาก็ มาเตือนภัยแจ้งข่าวนะคะสำหรับทุกท่านเนาะหลายท่านอาจจะโดนไปแล้ว เชื่อไหมคะว่าหลายท่านที่โดนไปแล้ว ข่าวก็ออกไปแล้วเยอะแล้ว แต่ยังมีท่านที่โดนหลอกแล้วได้เงินไปคือสูญเสียเงินไปยังมีอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะพรรณภาก็ฝากทุกท่านนะคะ กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ไปนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้านะคะ ผู้สูงวัยนะ บางทีผู้สูงวัยที่เข้าไม่ถึงโซเชียลนะคะ อาจจะตกหลุมพรางของมิจฉาชีพได้นะ ถ้าวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ วันละคนละ 4-5 พันเนาะสมมุตินะคะ ได้ 10-20 เจ้านี้ มิจฉาชีพก็อยู่ได้แล้วนะคะ <laughs> อยู่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องช่วยๆกันนะคะ เป็นคนไทยเหมือนกันช่วยเหลือกันนะคะ แชร์ออกไปนะคะ ให้มิจฉาชีพรู้นะว่ากลนี้นะคะเรารู้ของคุณแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ